สวัสดีครับพี่น้องเบิ้งมารีวิวไร่มันครับ ไร่มันไร่มันครับปลูกไว้ครับพี่น้องเบิ้ง พอสีได้บ่ครับ เอา โทษครับ เอ้ครับพี่น้อง ไร่มันไร่มัน เบิ้ง พอสีได้บ่ปีนี้พี่น้อง เช่าเขาครับพี่น้องเอ้ยเบิ้ง นี่อันนี้ปลูกก่อนครับ นี่ปลูกก่อน นี่ ดูดิตอนกระแทนยังไงไม่รู้บางที่ก็สวยบางที่ก็ไม่ค่อยสวย ทางนู้นป่าอ้อยเขาครับ เช่าเขาดิครับห้าไร่ รู้สึกคือหรือเปล่าครับ ปีที่แล้วก็ เกือบขาดทุน <laughs> ปีนี้ก็ดูครับ เดี๋ยวจะเปลี่ยนใหม่นะครับพี่น้อง เปลี่ยนแนวปลูกใหม่ปลูกมันญี่ปุ่นพี่น้อง ผมจะทำเอา นี่นี่นี่ อันนี้อันอันใหม่ครับปลูกดูหญ้าอะไรครับ นี่อันใหม่ นี่อันใหม่เพิ่งปลูกได้ เกือบเดือนนะเดือนสองเดือน เกือบเดือนนะเดือนกว่าๆมั้ง มารีวิวไร่มันให้ดูครับเฉยๆครับ สวยอยู่ครับสวยแต่หญ้าเยอะครับ ฝนตกครับไม่หยุดสักที มืดมืดมาอีกแล้ว ถึงบ้านเราหรือเปล่า นี่ครับ รีวิวไร่มันให้ชมครับพี่น้อง คลิปนิดๆหน่อยๆบรรยากาศบ้านนอก ครับ เวียนหัวหรือเปล่าไม่รู้ ไม่มีกันสั่นนะครับพี่น้อง เอาจักน้อยสักสองนาทีสี่นาที ช่วยบอกครับพี่น้อง ต้นมัน ดู ซ้ำเอียวแล้วครับ กับกล้อง กล้องมาได้ กลับกล้องมาได้ครับพี่น้อง ถ่ายวีดีโอกับกล้องมาได้ นี่ครับไร่มัน คือหรือเปล่าไม่รู้ปีนี้ ปีที่แล้วก็เกือบ เกือบขาด <laughs> ได้นิดหน่อย ลงทุนหลายครับลงทุนหลาย ค่าเช่าเข้าอีกนี่ครับ เอออันนี้รอบ แค่นี้แหละครับพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับเดี๋ยวจะมีคลิปดีๆมาลงครับสวัสดีครับผม